สวัสดีครับผมครูกิจจา วันนี้จะมาสาธิตแนะนำการต่อสายทำการต่อสายอ่อนนะครับ ต่อสายอ่อนตรงนี้เป็นการต่อตรงนะครับเดี๋ยวมาดูการ สาธิต มาดูนะครับเริ่มแรกเราจะต่อ สายอ่อนก่อนนะครับ สายอ่อนเนี่ยจะเป็นลักษณะของการต่อ สายที่เราใช้โดยทั่วไป นะครับ เราเริ่มต้นจากการปอกสายเนี่ยประมาณห้าเซนนะครับ ประมาณห้าเซน เราใช้ คีมปอกสาย นะครับเมื่อเราปอกสายเสร็จแล้วเนี่ยให้เรา แยกสาย ลักษณะนี้นะครับ แยกสายออกมา อีกด้านก็เหมือนกันนะครับ ลักษณะนี้ต่อไปเราก็ประสานเข้าไปนะครับ ลักษณะนี้ ประสานเสร็จแล้วรวบนะครับ รวบเข้าหากัน โดย ให้มีช่องว่างอยู่ประมาณ หนึ่งเซนโดยประมาณนะครับ โดยประมาณหนึ่งเซน นะครับลักษณะนี้ หลังจากนั้นเราตีเกลียวนะครับ เวลาตีเกลียวให้ตีไปตามเข็มนาฬิกานะครับ เรา ตีเกลียวแบบนี้ อีกด้านก็เหมือนกันนะครับ ตีเกลียวเสร็จแล้วให้เราตีย้อนกลับมาครับตรงนี้ แล้วด้านนี้ก็ตีกลับไปนะครับ ครับ ครับงานจะออกมาเป็นเรื่องนี้ ค่อนข้างจะแข็งแรงมากนะครับตรงนี้หลังจากนั้นเราใช้เทปพันสาย นะครับเราก็พันไปตามเข็มนาฬิกานะครับแต่วันนี้ไม่ได้สาธิตการพันเทปนะครับตรงนี้รับรองว่าแข็งแรงแน่นอนนะครับชุดนี้ อ่านี่ชุดที่หนึ่งนะครับ ต่อไป เป็นการ ต่อ ตรงนะครับ ต่อตรงนี้ให้เราปอกสายมาห้าเซนเหมือนกันนะครับชุดนี้ ประมาณห้าเซน โดยประมาณนะครับ โดยประมาณนี้ นะครับ หลังจากนั้นให้เรา นำสายมาประกบกันนะครับ ให้มีช่องว่างอยู่ประมาณหนึ่งเซนหรือว่าหนึ่งเซนครึ่งโดยประมาณนะครับแต่ก็รวบด้วยคีม นะครับตรงนี้ให้ใช้คีม รวม นะครับ หน้าคีมตรงนี้ก็อยู่ประมาณ ศูนย์จุดห้า นะครับตรงนี้ อยู่ประมาณนี้เราไม่ต้องให้ มีช่องว่างมาก ครับ เราจับให้แน่นนะครับชุดนี้ เราถนัดมือไหนก็ใช้มือนั้นนะครับหลังจากนั้นใช้คีม นะครับ อีกตัวหนึ่งนะครับชุดนี้เราประกบให้แน่น ครับเราก็จะเริ่ม ให้ได้ตั้งฉากแบบนี้นะครับแล้วก็หมุนไป นะครับ เราตีเกลียวสัก สามสี่ เกลียวนะครับ ดึงให้แน่น เราบีบเข้ามา คีมจับ ต่อไปเราก็จะพลิกอีกด้านหนึ่งนะครับ ตรงนี้เราแต่งสาย ครับ ตรงนี้เราก็ใช้คีมอีกตัว ครับจับ จุดนี้ ตามเข็มนาฬิกานะครับ นะครับงานจะออกมาลักษณะนี้นะครับเราปรับแต่งนิดหน่อยนะครับ ปรับแต่ง ครับ ลักษณะงานจะเป็นลักษณะนี้นะครับนี่การต่อตรง นะครับอ่า